รวมเลเซอร์ keloid ค่ะ เคสแรกเป็น keloid ที่หูนะคะ เกิดบริเวณด้านบนใช้เป็นเลเซอร์ตัดออกค่ะ
หมอ
หลังจากที่เลเซอร์จะหลุดออกเลยเคสนี้เป็น
ส่วน
keloid บริเวณติ่งหูค่ะ คนไข้เคยเจาะหูมาก่อน การรักษานะคะใช้เป็นเลเซอร์ ก่อนทำหมอฉีดยาชาทุกเคสนะคะ และนี่คือภาพหลังจากเลเซอร์ตัดออกค่ะ เคสนี้เป็น keloid บริเวณศีรษะค่ะ เคยแต้มไฝมาก่อน การรักษาใช้เป็นเลเซอร์ตัดออกเช่นกัน เคสนี้มาด้วยเรื่อง keloid หลังหูค่ะ คนไข้รู้สึกว่าโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฉีดก็ไม่ยุบค่ะ หมอใช้เป็นเลเซอร์ตัดแล้วก็ตกแต่งบริเวณใบหูเพิ่มเติม แผลเรียบเนียนดีค่ะ เคสนี้เป็น keloid บริเวณหน้าอกค่ะ เคยฉีดมาแล้วยังไม่ยุบค่ะ หมอใช้เลเซอร์ตัดออกนะคะ ตัวนี้ทำเพียงรอบเดียวค่ะ ส่วนเคสนี้เป็น keloid ขนาดใหญ่ค่ะ มีลักษณะนูนแล้วก็มีอาการเจ็บ ในเคสนี้นะคะ หมอใช้เลเซอร์ตัดออกนะคะ แล้วก็ตกแต่งบริเวณบาดแผลให้เรียบเนียนสวยที่สุดค่ะ หลังตัดก็คือโล่งเลยค่ะ ส่วนเคสนี้เป็น keloid บริเวณใบหู ใช้เลเซอร์ตัดออกค่ะ มีใครเป็น keloid บ้าง ยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ